มาครับวันนี้รีวิวรถแบคโฮ Yanmar B22-1 ขนาดเล็ก น้ำหนักประมาณ 2 ตันนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้มาพร้อมใบอินวอยครบถ้วน และไม่เคยผ่านการใช้งานในไทย คันนี้เหมาะสำหรับงานขุดขนาดเล็กงานก่อสร้างงานปรับพื้นที่ หรือใช้ในสวนเกษตรครับ เครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบเดินเรียบ แรงดี ไม่มีสะดุดทำงานคู่กับปั๊มเฟืองที่ช่วยให้แรงดันน้ำมันเสถียรตอบสนองไว บังคับง่ายขึ้นด้วย control ลูกหมากทำให้ควบคุมการทำงานแม่นยำขึ้น ช่วงล่างเป็นแทร็กยาง สภาพดี ใช้งานได้อีกยาวพร้อมใบดันดิน ที่ช่วยปรับพื้นที่และทำงานได้สะดวกขึ้น คันนี้ใช้งานมาเพียง 4,200 กว่าชั่วโมง ถือว่าน้อยมากสำหรับรถนำเข้า สภาพโดยรวมดีเยี่ยม เก็บงานทำสีใหม่ทั้งคัน พร้อมใช้งานได้ทันที ก่อนส่งมอบ เราทำการตรวจเช็คระบบทั้งหมด ทั้งระบบเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิก ระบบไฟ และเปลี่ยนของเหลวใหม่ให้พร้อมใช้งาน 100% ราคาพิเศษเพียง 225,000 บาทเท่านั้น คุ้มค่ามากสำหรับรถขุดพร้อมใช้งานแบบนี้ครับ สนใจเข้ามาดูรถจริง และทดลองขับได้ที่บริษัท เรามีรถขุดนำเข้าให้เลือกมากกว่า 100 คัน และมีบริการขนส่งทั่วประเทศ